แจ๊คแฟนฉันโพสต์ภาพคู่ใบหม่อนประกาศข่าวดีรับปีมังกร เรียกได้ว่าออกมาประกาศข่าวดีต้อนรับปีมังกรสำหรับแจ็คเฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์ ที่ได้คบหาดูใจกับแฟนสาวสุดสวยอย่างใบหม่อนกิติยาล่าสุดหนุ่มแจ็คแฟนฉัน ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโดยได้ระบุข้อความว่ามีลูกปีมังกรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมของขวัญปีใหม่ปีนี้ดีใจที่สุดในโลกเลยครับตื่นเต้นมาก ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเป็นจำนวนมาก ด้านมดดำคชาภาพี่ในวงการของแจ็คก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมข้อความว่ามาอวยพรปีใหม่ @แจ็คฟันชาน @baimon.kj มาเซอร์ไพรส์สุดแต่เป็นปีใหม่ที่กูช็อกมากไหนมึงมีไข่ใบเดียวไงมึง สองคนเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวดีใจในที่สุดมึงมีลูกจนได้ดีใจด้วยนะ ที่ในที่สุดความรักของสองคนเดินทางมาถึงวันนี้ข่าวดีรับปีใหม่เลยปีมังกรพวกมึงติดลูกจริงๆในที่สุดปีมังกรฉันมีหลานหลายคนเลยเตรียมรับขวัญแอดอาจานาอูยแอดซีนมาดาเมฟิน